คุณกำลังฟัง By Grace Daily Devotions 1 ปีกับพระกิตติคุณของพระเยซูคริสต์
วันที่ 22 มิถุนายน คือพระเยซูที่คุณรู้จัก ยอห์นบทที่ 9 ข้อ 30 ชายคนนั้นตอบว่า เออ ประหลาดจริงๆ นะ ที่พวกท่านไม่รู้ว่าคนนั้นมาจากไหน แต่เขาก็ทำให้ตาของข้าพเจ้าหายบอดได้ อ่านเพิ่มเติมเพื่อเข้าใจบริบท ยอห์นบทที่ 9 ข้อ 28 ถึง 30
เราได้เห็นแล้วว่าการงานของพระเยซูนั้นอัศจรรย์ และท่วมท้นไปด้วยพระวจนะของพระเจ้า ซึ่งไม่มีอะไรที่จะแย้งได้เลยว่าพระองค์ทรงเป็นพระเจ้า แต่ในพระธรรมมาระโกบทที่ 7 ข้อ 13 ผู้คนได้เชิดชูให้คำสอนจากบรรพบุรุษของพวกเขาอยู่สูงกว่าพระคำของพระเจ้า ดังนั้นพระคำของพระเจ้าจึงไม่ส่งผลใดๆต่อชีวิตของพวกเขา ก็เหมือนกับตัวอย่างจากพระคัมภีร์ประจำวันนี้ในปัจจุบันมีนักเทววิทยาหลายๆคน บางครั้งเป็นกลุ่มสุดท้ายที่จะยอมรับการเคลื่อนไหวของพระเจ้า ถ้ามันส่งผลกระทบรุนแรงต่อวัฒนธรรมความเชื่อของพวกเขา ในเรื่องเกี่ยวกับจิตวิญญาณ คนเราสามารถให้ความรู้กับตัวเองได้โดยการศึกษาเกี่ยวกับศาสนศาสตร์ แต่ต้องระมัดระวังที่บางครั้ง คนจะชนะในสนามรบความรู้ แต่สูญเสียสนามรบในหัวใจของคน เราไม่ได้รับอะไรเพิ่มในความไม่รู้ แต่ความรักนั้นสูงกว่าความรู้อย่างแน่นอน เราควรเรียนรู้ให้มากที่สุดที่เราสามารถทำได้ แต่เราต้องทำให้ความรู้นั้นมาเป็นผู้รับใช้ของความรัก เพราะความรักนั้นใหญ่ที่สุด ดังที่บันทึกไว้ในพระธรรม1โครินธ์บทที่ 13 ข้อ 13 ถ้าหากว่าการค้นหาความรู้ของใครก็ตามที่นำไปสู่การห่างไกลความรู้ของพระเจ้า ก็เป็นการดีกว่าที่จะให้เขาอยู่ในความไม่รู้นั้น สิ่งที่เรารู้ไม่สำคัญเท่ากับว่าใครที่เรารู้จัก เป้าหมายที่สำคัญที่สุดในชีวิตของเรา สิ่งที่เรารู้ไม่สำคัญเท่ากับคนที่เรารู้จัก เป้าหมายที่สำคัญที่สุดในชีวิตของเราคือการรักพระเจ้าและรู้จักพระองค์ ให้เราใช้เวลาของเราในแต่ละวันศึกษาพระวจนะของพระเจ้า ขอการสำแดงให้เราเข้าใจมากขึ้นในแต่ละวัน และให้เรามีประสบการณ์กับพระเจ้าเป็นการส่วนตัว ทั้งประสบการณ์ในความรักของพระองค์ และได้มีประสบการณ์ในความยิ่งใหญ่ของพระเจ้า เป็นการรู้จักพระเจ้าเป็นการส่วนตัว
เป้าหมายที่สำคัญที่สุดในชีวิตของเรา ต้องเป็นการรักพระเจ้าและรู้จักพระองค์มากขึ้นทุกวัน
ให้เราใคร่ครวญพระวจนะพระเจ้าในตอนนี้ และอธิษฐานขอบคุณพระเจ้าร่วมกัน
ข้าแต่พระเจ้า ลูกขอดำเนินชีวิตในความรักของพระองค์ มีความสัมพันธ์กับพระองค์ในทุกๆวัน ลูกต้องการอยากจะรู้จักพระองค์มากขึ้น ใกล้ชิดพระองค์มากขึ้น ในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า เอเมน